วาเลนไทน์ย้อนหลังด้วยนะครับผม ก็ อันนี้ก็ไม่ทำอะไรมากครับ มาดูต่อจาก นี่ที่แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น ปลา ที่ดีเนาะ มาผสมนะครับ อ่า สุขสันต์วาเลนไทน์นะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ มีความสุข กับชีวิตนะครับผม ก็ เอ่อ ถึงจะ เป็นวันที่สิบสี่กุมภาเนาะ แต่นี้ก็ประมาณสัก เท่าไหร่เอ่ย สิบเจ็ดกุมภานะครับเจ็ดกุมภาวันเสาร์นั่นเองนะครับ ก็สุขสันต์ผ่านมาไม่กี่วันนะครับ ก็สุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับ วันนี้ก็เลยเอาปลา เอ่อ สีแดงๆมานะครับ เอาปลาสีแดงมาใส่ เนาะ ก็ ปลาสีแดงนี้ก็เหมือนเดิมครับ ไม่ได้ได้ไกลมาจากที่ไหนครับ ไม่ได้ซื้อไม่ได้หาสรรหานะครับ ก็มี วิธีก็นี่แหละ ตอนนี้ก็ ผ่านมานานแล้ว น้องก็ค่อนข้างจะอ้วนเนาะ หัวนี่อ้วนมาก ไอ้ตัวอ้วนมาก เนาะครับ ก็สำหรับวาเลนไทน์นะครับ ก็เป็นวันแห่งความรักเนาะ เราก็ฉลองกันด้วยปลา สีแดงนะครับ เป็น Half Moon Super Red เนาะ กับ โค้ย นะครับ โค้ยนะครับ ก็จะเอาปลาสองอันนี้มาผสมพันธุ์กันนะครับ ก็คือวันวาเลนไทน์นะครับ จะตั้งชื่อวันอะไรดีครับ ตัวนี้ น้องก็จะมีชื่อนะ จะตั้งชื่อลูกน้องว่าอะไรดี เอ่อ วันวันวันแห่งความรักเนาะ ก็ต้องชื่อวันแห่งความรักนะ อ่า แฮป ไออะไรนะ อะไรวะ จะ love you ก็ไม่ใช่ อันนี้ชื่อวาเลนไทน์นะ วาเลนไทน์นะครับ ไม่ใช่ เอ่อ วาเลนไทน์นะ วาเลนไทน์ ไม่ใช่วันนะ แต่เป็นชื่อของน้องเลย น้อง น้องมีชื่อแล้วนะครับ น้องมีชื่อแล้ว ก็ เรียกว่ามีชื่อแหละ นี่ สกา นะครับ สกาก็สีแดงนะ ดูดีๆ อืม ตอนนี้แดงสดกว่านะ ก็ ก็สุขสันต์วาเลนไทน์เอ่อขอให้มีความสุขนะครับ ความสุขก้าวหน้านะครับ ทุกคนด้วยนะครับสำหรับคนที่มาดูคลิปผมแล้วเนาะ เอาละก็ ปิดคลิปนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอ่อถ้าจะมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งอะเนาะ แต่สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ รักทุกคนนะครับผม